มาแล้วครับนั่นนะครับ แต้มแรกครับผม กระมังตัวใส่ใหญ่ๆเลยครับใส่งามๆเลยครับผมนี่ โอ้ครับมีรุ่นครับมีรุ่นครับนี่ครับ นักนักนัก อันนี้พอมีร่มไม้อยู่ครับผม บรรยากาศบริเวณหมายครับผม สำหรับวันนี้ครับผม คลอง10หนองเสือครับผม พอจอดรถได้ครับผม ครับสวัสดีครับขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Fishing ครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับน้ารามครับผมก็สำหรับวันนี้ปานาน่ามาอยู่ตีหมายคลอง10ครับคลอง10หนองเสือครับผมเนาะ ก็สำหรับหมายนี้ก็มาเยือนเป็นครั้งแรกครับกับบ่ฮู้ว่าจะได้ตัวในแต้มก่อนนะครับต้องมาลุ้นกันครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงแล้วครับได้ทำการเซตเหยื่อเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเขาก็จะมาลงไม้แหลกไปพร้อมๆกันครับสำหรับวันนี้ ก็จะได้ตัวได้แต้มหรือจะมีผลงานฝากหน้าๆก็ต้องมาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับ ก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปลุยกันเลยครับผมลงไม้แหลกพร้อมกันเลยครับลุยครับผม ครับนั่นนะครับลงไม้แหลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับผม แรกๆเลยนั่นแหละ มาแล้วครับนั่นนะครับ แต้มแรกครับผม กระมังตัวใส่ใหญ่ๆเลยครับใส่งามๆเลยครับผมนี่ โอ้ครับมีรุ่นครับมีรุ่นครับมานี่ครับ
Wow.
มาแล้วครับนั่นน่ะ แต้มสองแล้วมั้งนี่ ติดกันเนาะอยู่กันเนาะ มาแล้วครับแต้มสองครับแต้มสองครับผมติดกันเลยครับผม แต้มสามตามมาติดๆเลยครับนานาครับผม ใส่งามๆครับ เอา อยู่ครับนั่น เอา ไม่อยู่ครับไม่อยู่ เอ๊ะ รัดไม่ติดเลยวะ ติดอยู่เนาะ มาอีกแล้วครับนันนะครับผม ครับนั่นนะครับหมายนี่กำลังไส้งามๆเข้าอยู่นะครับผม กะปอได้แต้มแล้วครับผม หลอดเฮลแล้วครับวันนี้ <laughs> อาจจะทายย้อนแสงหน่อยนะครับผมเพราะว่าแดดมาทางนี้ครับผม รุ่นกันต่อไปครับผม ครับแต้มเพิ่มครับน้าครับแต้มเพิ่มครับผม โอ้ งามเลยครับน้าครับ ไปครับ ได้ใหญ่ครับ เอาพร้อมกันเลยครับน้าครับอันนี้ตัวน้อยน้อยครับ กันเหยียบตันเลยครับผม โอ้ มีไส้งามๆเลยครับน้าครับ ไส้งามๆเลยผม อยู่ไหมเนาะ แดงน้อยๆครับปล่อยครับแบบนี้ ปล่อยครับผม ครับแต้มเพิ่มครับน้าๆครับ ครับน้าๆครับตอนนี้ก็11 โมงแล้วครับผม จะ ลงไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับเนาะ แต่พอได้แต้มได้ตั๋วครับ กำลังใส่งามๆอยู่ครับ น่าจะกินจัดช่วงเจ้าๆครับ เพราะว่าตอนลงแรกๆนี่โอ้โหกินจัดมาเลยครับเข้าจัดเลยครับ พอเริ่ม10 โมงกว่า11 โมงนี่เริ่มกินห่างๆแล้วครับผม รุ่นกันต่อไปครับผม เงียบเลยครับช่วงนี้ครับนั่นนะครับ แต่ว่าเย็นสบายครับผม ลมพัดเย็นสบายชิวๆครับผม แต่ว่าปลาเริ่มเงียบกันเลยนะครับ มาแล้วครับนั่นนะครับหลังจากเงียบไปสักพักหนึ่ง แต้มเพิ่มครับนะครับแต้มเพิ่มครับผม นัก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  นักนักเลย ครับ ครับ ไซส์ใหญ่แล้วครับผม มีไซส์แล้วครับ
Wow.
โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ ครับ นั่นนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับผม ลงไปได้ 2 ชั่วโมงแล้วครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันแหมสักกึ่งชั่วโมงครับผม กึ่งชั่วโมงนี่จะได้แต้มเพิ่มหรือบ่ได้แต้มเพิ่มครับ มาลุ้นกันครับผม มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ นะครับผม ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ครับผม
Oh no!
คลิกเดียว หมดแถว ครับ นั่นนะครับ แต้มเพิ่มช่วงสุดท้ายครับผม เหยื่อก็จะหมดแล้วครับ ครับตอนหน้าครับตอนนี้ก็เที่ยงกึ่งแล้วครับเที่ยงกึ่งนิดๆแล้วครับผม เหยื่อหมดพอดีแล้วครับผม จะ เดี๋ยวเขาก็จะทยอยเก็บ ครัวเก็บของแล้วครับผม อันนี้ชุดสุดท้ายแล้วครับผม หนึ่งแต้มนะครับ ไปก่อนเนอะ โอ้ตัวน้อยครับ น้อย ครับแต้มเพิ่มช่วงสุดท้ายครับ เก็บครั้งครับผม ครับนั่นนะครับสำหรับวันนี้ผมได้เก็บครัวเก็บของเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ วันนี้ก็พอได้แต้มครับ พอได้ตั๋วครับผมวันนี้กาปลากระมังไส้งามๆอยู่ครับ ถ้าให้ดีน่าจะกินจัดช่วงเจ้าครับผม เพราะว่าตอนลงตอนไม่แหลก10 โมงนี่โอ้แบบ กินจัดมากครับผม แล้วก็เริ่มสายๆเริ่ม11 โมงก็เริ่มกินห่างขึ้นห่างขึ้นนะครับแล้วก็เงียบไปเป็นช่วงหนึ่งครับ แล้วก็ ช่วงสุดท้ายนี่ก็เริ่มกินดีขนาดนักแล้วครับ แต่ว่า หมดเวลาแล้วครับผมแล้วก็เหยื่อหมดพอดีครับวันนี้ครับผม จะพอได้แต้มได้ตั๋วครับวันนี้ จะเป็นครั้งแรกครับที่มาหมายนี่นะครับ ผม ก็สำหรับหน้าๆท่านไหนสนใจ หรือว่าอยากจะมานะครับ ก็มาตามหมุดได้เลยครับ ผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับหมายนี้ ถ้าหน้าๆท่านไหนสนใจอยากจะมาลองก็มาได้เลยนะครับ ผม ก็หมายนี้มีห่มต้นไม้ครับ ก็จอดรถได้ พอจอดรถได้ครับผม พอดีเลยครับ จอดรถ ก็เดี๋ยวมาชมผลงานกันก่อนครับผม ครับผมพอได้แต้มครับกับเวลา2 ชั่วโมงกึ่งครับผม สำหรับวันนี้ครับ ครับผลงานวันนี้ครับพอได้ครับนั่นนะครับ มีไส้ใหญ่นี่ครับผมโอ้ไส้งามๆเลยครับวันนี้นะ ครับพอได้อยู่ครับไส้งามๆครับผม ครับผลงานในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับนั่นนะครับพอได้แต้มได้ตั๋วครับสำหรับวันนี้ก็ปากก็มีไส้อยู่ครับผมไส้งามๆอยู่ครับผมก็พอได้ครับวันนี้นะ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ แล้วก็พี่ๆน้าๆนักตกปลาที่เข้ามารับชมนะครับ ผมกับช่องตกปลาช่องเล็ก ๆ ช่องนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากช่องตกปลาช่องเล็ก ๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอโอกาสถือโอกาสลาน้าๆไปก่อนนะครับ ผมก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม